ขอข้ามกันต่อครับ ช่วงนี้ไปดูประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ กรมการขนส่งทางบกเรียกประชุมผู้ประกอบการรถแท็กซี่มิเตอร์และตัวแทนคนขับ เพื่อยกระดับการให้บริการก่อนปรับอัตราค่าโดยสารระยะแรกในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ กรมการขนส่งทางบกได้เรียกประชุมผู้ประกอบการ และตัวแทนคนขับรถแท็กซี่ เพื่อทำความเข้าใจแนวทางการปรับปรุงการให้บริการ และขั้นตอนการขอรับการปรับมิเตอร์ใหม่ โดยในระยะที่หนึ่งนั้นรถแท็กซี่ทุกคันต้องผ่านการตรวจคุณภาพมาตรฐานด้านตัวรถ ซึ่งจะต้องมีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน แอร์เย็นทั่วถึงไม่มีกลิ่นเหม็นอับ เบาะที่นั่งไม่ชำรุด ส่วนคนขับต้องมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ แต่งกายสุภาพ ไม่ปฏิเสธผู้โดยสาร และต้องใช้มิเตอร์ค่าโดยสารทุกครั้ง ด้านผู้ประกอบการจะต้องส่งประวัติผู้ประจำรถทันที และทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง และต้องดูแลสภาพรถให้พร้อมใช้งาน มีอุปกรณ์ส่วนควบตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนสำหรับรถที่ผ่านมาตรฐานนั้นจะได้รับการปรับมิเตอร์ค่าโดยสารใหม่พร้อมสติ๊กเกอร์รองรับคุณภาพ เพื่อแสดงว่าผ่านมาตรฐานคุณภาพบริการ และใช้อัตราค่าโดยสารในระยะที่หนึ่งได้ โดยปรับขึ้นร้อยละแปดตามระยะทางตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ หลังจากนั้นอีกหกเดือนจะประเมินภาพรวมการให้บริการว่ามีการปรับปรุงจนผู้ใช้บริการมีความพอใจมากน้อยเพียงใด ก่อนที่จะมีการปรับค่าโดยสารจนถึงร้อยละสิบสาม